สวัสดีค่ะจากเพจ Top Mirror นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งเวลานาฬิกาจอสัมผัสระบบ LED รุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็นระบบ LED จะบอกเวลาได้แบบ 12 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ AM แล้วก็ PM ตั้งเป็น 24 ชั่วโมงไม่ได้นะคะสำหรับวิธีการดูเวลาให้ลูกค้ากดที่คำว่า Touch Watch ที่หน้าจอจะมีคำว่า Touch Watch นะคะ จะสัมผัสได้แค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ากดตรงส่วนอื่นของหน้าจอเนี่ย จะกดไม่ได้นะคะ ให้กด 1 ครั้งเพื่อดูเวลา กดครั้งที่ 2 เพื่อดูเดือนกับวันที่นะคะสำหรับวิธีการตั้งเวลานะคะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา 20นาฬิกา4นาทีนะคะ ระบบ 12 ชั่วโมงจะเป็น 08.04 PM นะคะ อันดับแรกเลยลูกค้ากดที่คำว่า Touch Watch 1 ครั้ง ให้หน้าจอขึ้นตัวเลขแบบนี้ แล้วก็กดค้างเอาไว้อีก 1 ครั้ง จนกว่าตัวเลขจะกระพริบนะคะ ตอนนี้เป็นเลข 3 แล้วก็ AM เราจะตั้งเป็น 8 PM นะคะ ต้องกดเลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็น 8 PM วิธีการกดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มันหายไปเนาะ เดี๋ยวกดค้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็กดเลื่อนไปจนกว่าจะเป็น 8 PM นะคะ อันนี้ 8 AM นะคะ ไม่ใช่ ต้องกดเลื่อนไปจนกว่าจะเป็น 8 P นี่ขึ้นเป็นตัว P แล้วนะคะ โอเค 8 P P ต่อไปตั้งนาทีนะคะ ตอนนี้เวลา 5 นาทีแล้วเนาะ เราก็เลื่อนไป 2 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ โอเค เป็นเลข 5 แล้ว ต่อไปเราจะไปตั้งเป็นปีคริสตศักราชนะคะ ตัว Y ข้างหน้าคือ year นะคะ ตอนนี้ปี 2021 นะคะ กดไป Y 21 ถูกต้องนะคะ ต่อไปตั้งวันที่กับเดือนค่ะ ข้างหน้าจะเป็นเดือนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือน 2 เนาะ ลูกค้าเลื่อนไปจนเป็นเลข 2 เดือนกุมภาพันธ์ เลข 2 เรียบร้อยนะคะ อันต่อไปเป็นวันที่นะคะ วันนี้วันที่ 24 จะพูดเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าไม่งั้นจะตั้งไม่ทัน เดี๋ยวหน้าจอมันจะดับก่อน โอเค วันที่ 24 เดือน 2 เรียบร้อย กดค้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ จะกลับเข้าสู่โหมดเวลาปกตินะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 20นาฬิกา5นาทีนะคะ ก็คือจะเป็น 8 จุด เอาใหม่ ก็คือจะเป็น 8.05 PM จะขึ้นตัว P ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้านะ เป็น AM ตัว A จะไม่ขึ้นนะคะ จะขึ้นเฉพาะตอนที่เป็นตัว P เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ